สวัสดีครับ นี่นะครับวันนี้ พามาชมบรรยากาศห้องพัก แถวย่าน อำเภอเมืองนครนายกนะครับ เดี๋ยวรีวิว ให้ดูนะครับ ภายใน รีสอร์ท แล้วก็มีสระน้ำดูบ้านพักนะครับ หน้าบ้านพักก็จะเป็น ไอ้คลองน้ำเล็กๆหน้าระเบียงนะครับไว้ดูชม ชมวิว มีทางเดินสนามหญ้าเขียว หญ้าเขียวขจี บรรยากาศก็ร่มรื่นนะครับในช่วงหน้าร้อน จะมีขอบ สระ มีเก้าอี้โต๊ะไว้นั่ง ชิลๆสำหรับแขกนะครับ รอบสระ โต๊ะจะวางเป็นจุด เป็นซุ้มนะครับ ส่วนบ้านนี้เป็นบ้านบ้านพัก เป็นบ้านแฝด ข้างหน้าก็จะเป็น สระน้ำ ไว้รับชมบรรยากาศนะครับ ส่วนรีสอร์ทตรงนี้ มีมีอยู่สองสระ สระว่ายน้ำ มีสระเด็ก ฝั่งนี้จะเป็นสระเด็กที่ไม่ลึกมากสำหรับเด็กที่ ยังไม่โต ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น สระใหญ่ สระ รวมนะครับ อาจจะลึกมาหน่อย สำหรับเด็กโต ที่สามารถลงเล่นได้และก็สำหรับผู้ใหญ่นะครับ นี่ ทิวเขารีสอร์ท ชื่อทิวเขารีสอร์ทนครนายก ซึ่งมันขึ้นอยู่กับที่อำเภอเมืองนครนายกนะครับ เดินทางไม่ไกลจากกรุงเทพ ประมาณไม่เกินสองชั่วโมง นิดๆส่วนเก้าอี้หรือว่าโต๊ะที่จะมานั่งกันนี่เขา วางไว้รอบสระ วางไว้รอบสระน้ำเลย แล้วก็อีก บ้านอีกส่วนหนึ่ง อีกฝั่งนี้ก็จะเป็นลาบ้านหลังใหญ่นะครับ บรรยากาศรอบๆเขียวขจี เพราะว่าเจ้าของ เขาก็บอกว่าแนะนำถ้า เขาจะรดน้ำต้นไม้ดูแลสวนอย่างเป็นอย่างดีนะครับไม่ให้แห้ง นี่อีกมุมหนึ่ง รอบๆก็จะมีสะพานเดินข้ามน้ำ เพื่อรับชมเดินเล่นบรรยากาศ ข้างล่างข้างล่างมีปลาช่อนนะปลาช่อนอเมซอนที่เห็นนะครับ ปลาช่อนอเมซอนมันจะมีอยู่ ไม่จำเป็น เอ่อไม่ไม่ ไม่แน่ใจว่าจะมีกี่ตัวนะครับข้างล่างเพราะตามที่เห็นก็สองตัวสามตัวใหญ่อยู่ นี่เป็นวิวบรรยากาศโดยรวม เป็นทรงบ้าน เป็นสะพานเดินลงมาก็ บรรจบอีกฝั่งหนึ่งของสระ <coughs> หญ้าเขียวนะครับแนะนำเลยที่นี่ เป็นบรรยากาศที่ สำหรับนั่งชิล อ่าเนี่ยเป็นโต๊ะรอบสระ ไม่เป็นที่ของใครนะครับสามารถนั่งจับจองเองได้เลยนั่งชิวๆ อันนี้ก็คือ ส่วนด้านหลังของบ้านสามเหลี่ยม ที่จองไว้นะครับเนี่ยสระว่ายน้ำ กว้างๆลอยเล่นได้เต็มที่ ข้างหน้าก็จะเป็นวิวเขา วิวเทือกเขา ซึ่ง เมื่อวันที่หนึ่ง คลิปนี้ลงมา ไปเที่ยววันที่หนึ่งนะครับ เนี่ยยังเขียวยัง พอยังมีหมอกให้เห็น ตอนเช้าก็ มีหมอกเยอะนั่นแหละว่าตื่นสายไปหน่อย นะครับอันนี้ทางกลับ ย้อนกลับมาอีกทางเดิมเมื่อกี้นี้เนาะ นี่เป็นหน้าระเบียงบ้าน ก็จะประมาณนี้ พอได้รับชมวิวนะครับ มีน้ำให้นั่งดูหน้าระเบียงเป็นวิว ส่วนอีกด้านนี้ก็เป็นเทือกเขาเหมือนกันนะครับ เป็นวิวเขานู่น มองไปก็สบายตาเดี๋ยวมองดูข้างในนะครับ มองข้างใน ดูบ้านสามเหลี่ยมเนี่ยจะมีเตียงอยู่ชั้นล่าง จะมีทีวีให้ ไดร์เป่าผมมีร่ม เป็นสองชั้นนะครับมีเตียงสองชั้นเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบน ข้างบนก็จะเป็น ที่นอน อีกที่หนึ่งเหมาะสำหรับเด็ก เด็ก ชอบมากนะครับ ส่วนห้องแบบนี้ นี่สามารถนอนได้สองคน ถ้าเป็นเด็กก็ สองถึงสาม คนได้สบาย เนี่ย ภายในห้องก็จะประมาณนี้ครับ มี มีแอร์สองตัว มีพัดลมเพดานด้วย นี่คือมุมที่ มองเห็น ด้านล่าง มีพัดลมเพดานให้หนึ่งตัว แล้วก็ ด้านหลัง เราก็สามารถเปิดประตูเปิดหน้าต่าง หน้าต่างบานเล็กมองดูวิวสระได้ ส่วนในล็อบบี้อาหารก็ขอชื่นชื่นชมนะครับ ล็อบบี้อาหารขอชื่นชมมาก อันนี้ก็คือทางขึ้น ชื่นชมในเรื่องของอะไร พื้นเขาทำ สะอาด ตามที่ผมไปหลายๆที่นะครับ แต่ตรงนี้ ที่เปิดประตูเข้าไป ผมว่าสะอาดนะครับ ส่วนนี้เป็น คนที่ชอบนั่งข้างนอก ไว้รับทานอาหารเช้านะครับ เนี่ยบรรยากาศข้างในพื้นเขาทำสะอาดเรียบร้อย ถอดรองเท้านะครับ เดินเข้ามาที่รีสอร์ทแห่งนี้ นี่มีโต๊ะเด็ก มีเคาน์เตอร์ มีกาแฟ เหมือนเหมือนบรรยากาศเหมือนอยู่ในบ้าน นะครับ สำหรับกาแฟ สำหรับอาหารขนมปัง น้ำดื่ม เตรียมไว้ครบ เหมือนคล้ายๆกับ ที่อื่นนั่นแหละครับ เนี่ย อันนี้มีข้าวต้ม เราจะทานข้าวต้มกันตอนเช้า ก็ฝากไว้แค่นี้ สวัสดีครับ